คนที่มีความตักวา ซึ่งเป็นอะไร ซึ่งเป็นเจตนารมณ์หรือเป้าหมายจริงๆของการถือศีลอด ตักวาก็คือการอะไรครับ การกระตือรือร้นในการที่จะ ปฏิบัติสิ่งที่เป็นอิบาดะห์สิ่งที่เป็นคุณงามความดี แล้วก็ระมัดระวังในสิ่งที่เป็นข้อห้าม สิ่งที่เป็นสิ่งไม่ดีงามต่างๆ ท่านพี่น้อง หลายท่านอาจจะเคยไหมครับ นะครับ หัวหน้างานจะเร่งเอางานของเราเนี่ย หรือเวลาเราจะสอบจะอ่านหนังสือเนี่ย ข้าวไม่ต้องกินเราก็ยังอยู่ได้เลยอยู่เป็นวันเป็นคืนไม่ทานอาหาร มนุษย์สามารถกระทำได้ ถ้าหากว่าจิตใจของเราเนี่ยมุ่งอยู่กับอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลา เราก็ สามารถที่จะหักห้ามจิตตรงนั้นได้ เป็นเรื่องเข้าใจผิดอย่างมาก นะครับ ที่หลายคนบอกว่าการถือศีลอดนั้นก็เพื่อที่จะให้เข้าใจว่าความหิวนั้นเป็นอย่างไร คนมั่งมีจะได้รู้ว่าความหิวกระหายนั้นเป็นอย่างไร จะได้เข้าใจคนยากจน คนที่มีความร่ำรวย คนที่มีพร้อมแล้วเนี่ย เขารู้อยู่แล้วว่าตอนเย็นเนี่ยอาหารจะต้องเต็มโต๊ะ เครื่องดื่มจะต้องเต็ม นะครับ อยู่ในห้องแอร์ก็ได้นะครับ ไม่ต้องเหนื่อยไม่ต้องสัมผัส ความเข้าใจที่บอกว่า การถือศีลอดเพื่อที่จะอะไรครับ เข้าใจว่าความยากจนความหิวกระหายเป็นอย่างไร จึงเป็นความเข้าใจที่ไม่ถูกต้องนะครับ